มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาค่ะมีการจัดการเสวนาสุนทรียสนทนาซดเหล้าแล้วกลุ้มซดนมดีกว่าค่ะ ที่อาคารประกอบหนึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลานะคะนายธาราวุฒิช่วยเกิดปลัดจังหวัดยะลาค่ะได้เป็นประธานในการจัดเวทีเสวนาสุนทรียสนทนาซดเหล้าแล้วกลุ้มซดนมดีหวานนะคะภายใต้โครงการ ดิวไม่ดื่มค่ะไม่ลืมสอบโดยมีนางสาวรุจิรดาวงแก้วนักศึกษาชั้นปีที่สองสาขานวัตกรรมการพัฒนาชุมชนคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาในนามของคณะผู้จัดงานนะคะก็มีการกล่าวรายงานค่ะทั้งนี้การจัดโครงการดังกล่าวเป็นการรณรงค์ให้นักเรียนนักศึกษานะคะเลิกดื่มเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์สร้างค่านิยมในการบริโภคเครื่องดื่มที่ดีต่อสุขภาพให้กับนักศึกษาสร้างความสามัคคีในการบูรณาการการร่วมมือการร่วมงานกันนะคะโดยผู้เข้าร่วมเสวนาในวันนี้ค่ะก็จะมีทั้งนักศึกษาคณาจารย์บุคลากรภายในแล้วก็ภายนอกมหาวิทยาลัยรวมไปถึงภาคีเครือข่ายในการทำงานในการขับเคลื่อนครั้งนี้ด้วยค่ะ
ต้องบอกนะครับว่าคณะทำงานได้มีการสำรวจปัญหาความคุ้นเคยกับกลุ่มของนักศึกษาที่มีเครื่องดื่มนะครับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พบว่านะครับจากข้อมูลเดิมนะครับลองเพราะว่าอยากรู้นะครับไปเที่ยวสนุกกับเพื่อน แล้วก็ทราบโทษของแอลกอฮอล์ดีนะครับแต่อีกทั้งยังถ้าหากว่าไม่ดื่มก็สามารถที่อยู่ได้นะครับไม่ถึงขั้นเสพติดเพียงแค่สนุกสนานมากกว่านะครับก็เลยได้มีการหารือในการจัดกิจกรรมดังกล่าวเกิดขึ้นนะครับเพื่อที่จะให้กลุ่มเยาวชนที่เข้าไปใช้บริการนะครับได้สร้างความตระหนักนะครับว่าร้านขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับไม่ใช่สถานที่ที่ควรตั้งใกล้แหล่งพัฒนาให้ความรู้แก่เยาวชนควรมีสภาพแวดล้อมที่เกื้อหนุนและก็ไปในทิศทางที่ดีนั่นเองครับ